ในยุคที่สงครามไม่ใช่แค่เรื่องของจำนวนกำลังพลแต่เป็นการแข่งขันด้านเทคโนโลยีทางทหารขีปนาวุธ KH-32 ของรัสเซียได้กลายเป็นหนึ่งในอาวุธที่ทั่วโลกต้องจับตามองด้วยความสามารถพิเศษในการโจมตีเป้าหมายด้วยความเร็วสูงแม่นยำและหลบหลีกระบบป้องกันของศัตรูขีปนาวุธรุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การพัฒนาต่อจาก KH-22 เท่านั้นแต่ยังเป็นการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพอากาศรัสเซียในยุคสมัยใหม่อย่างแท้จริง ลักษณะทั่วไปของ KH-32 KH-32 เป็นขีปนาวุธปล่อยจากอากาศพัฒนามาจากรุ่น KH-22 ที่ใช้งานมาตั้งแต่ยุคสงครามเย็นตัวขีปนาวุธมีความยาวประมาณ 11.6 เมตรและหนักราว 5,600 กิโลกรัมใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยของเหลวและสามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดที่ Mach 4.5 ซึ่งเทียบเท่ากับ 5,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ระดับความสูงกว่า 40 กิโลเมตรทำให้มันกลายเป็นฝันร้ายของระบบป้องกันภัยทางอากาศในทุกประเทศ ความสามารถในการโจมตี KH-32 ถูกออกแบบมาเพื่อเจาะระบบป้องกันเรือบรรทุกเครื่องบินและเป้าหมายภาคพื้นขนาดใหญ่ขีปนาวุธสามารถบินในเส้นทางที่หลีกเลี่ยงเรดาร์และสามารถปรับเปลี่ยนวิถีได้ในช่วงสุดท้ายของการโจมตีทำให้การสกัดจับแทบเป็นไปไม่ได้นอกจากนี้ยังติดตั้งหัวรับระเบิดแรงสูงหรือหัวรบนิวเคลียร์ขนาดเล็กได้อีกด้วย ระบบนำวิถีและความแม่นยำหนึ่งในจุดเด่นของ KH-32 คือระบบนำวิถีแบบ Inertial Navigation System INS รวมกับเรดาร์ภายในตัวขีปนาวุธทำให้สามารถล็อกเป้าหมายและแก้ไขเส้นทางได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่ถูกแทรกสัญญาณนี่คือเทคโนโลยีที่ทำให้ KH-32 มีความแม่นยำระดับสูงแม้ยิงจากระยะไกลหลายร้อยกิโลเมตร แพลตฟอร์มที่ใช้ยิง โดยทั่วไป KH-32 จะถูกติดตั้งบนเครื่องบินทิ้งระเบิด Tu-22M3 ซึ่งเป็นเครื่องบินที่ออกแบบมาเพื่อปฏิบัติการโจมตีทางไกลเครื่องบินลำนี้สามารถบรรทุก KH-32 ได้หลายลูกต่อภารกิจทำให้กลายเป็นกำลังรบทางอากาศที่อันตรายอย่างยิ่งในสนามรบ ผลกระทบในระดับภูมิภาคและโลก การพัฒนาและติดตั้ง KH-32 ในกองทัพรัสเซียไม่เพียงแต่เสริมความแข็งแกร่งด้านยุทธศาสตร์เท่านั้นแต่ยังส่งผลต่อสมดุลของพลังในทะเลดำและทะเลบอลติกรวมถึงภูมิภาคแปซิฟิกในกรณีที่มีความตึงเครียดกับเนโตหรือชาติพันธมิตรสหรัฐขีปนาวุธรุ่นนี้จึงเป็นอาวุธที่ไม่อาจมองข้ามในการวางแผนด้านความมั่นคง บทสรุปอาวุธที่พลิกเกมรบ ขีปนาวุธ KH-32 คือตัวแทนของพัฒนาการทางอาวุธที่ผสมผสานความเร็วอำนาจทำลายและเทคโนโลยีสมัยใหม่ไว้ในหนึ่งเดียวมันไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือแห่งการทำลายล้างแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการแข่งขันอำนาจที่ยังคงดำเนินต่อไปในโลกยุคใหม่สำหรับประเทศใดที่ต้องการสร้างระบบป้องกันอย่างมีประสิทธิภาพการเข้าใจศักยภาพของอาวุธเช่น KH-32 ย่อมเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ หากคุณต้องการคำอธิบายวิดีโอชื่อบทตอน Chapters หรือ แฮชแท็ก สำหรับวิดีโอนี้ด้วยแจ้งได้เลยครับ